สวัสดีครับ ผมเทียนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการทำ inversion นะครับ หรือที่บางคนเขาเรียกว่า upside down นะครับ ในชีวิตสูงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยที่เราฝึกในการทำ upside down นะครับ เพราะว่าเรามาใช้ในเรื่องของการทำพวกการ recovery คนที่เขามา passing นะครับ อีกอันหนึ่งที่หลังๆผมเห็นว่ามันมีประโยชน์มากๆก็คือเพื่อช่วยในการ improve เรื่อง core muscle ของเรานะครับในการเพราะว่าแกนกลางของลำตัวเราเนี่ยมันจะเป็น ที่มันเชื่อมกันระหว่างส่วนที่มันอยู่ข้างบนกับส่วนที่มันอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ การที่เราฝึกการทำ upside down หรือพวกทำ core movement มันจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อที่อยู่ในช่วงกลางลำตัวเรา 2 ไม่เป็นการฝึกเรื่องของการหายใจด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราควรฝึกเพราะว่าบางคนพอการทำแล้วเขาอาจจะกลัวในเรื่องว่าคออาจจะได้รับการบาดเจ็บได้นะครับมันมีส่วนด้วยเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดเราทำผิดวิธีแล้วก็น้ำหนักมันจะไปลงที่คอซะส่วนมากนะครับ ก็การที่เราฝึก exercise หรือการทำ stretching เนี่ยมันจะทำให้เรารู้จักกระบวนการในการถ่ายน้ำหนักจากซ้ายไปขวาจากหน้าไปหลัง หรือทำยังไงเพื่อให้คอเราไม่บาดเจ็บนะครับ ยิ่งเราทำ upside down หรือ inversion บ่อยๆเข้า เราจะรู้จักการรักษาสมดุลของน้ำหนักเรา แล้วก็ ทำให้กล้ามเนื้อคอของเรากับไอตัว core muscle ตรงนี้นะครับไอตัวแกนกลางของเราเนี่ยมันจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยนะครับผม ผมมี วิดีโออันนี้ก็คือจะเป็นเรื่อง basic ทั่วไปว่าทำยังไงเราจะถึงจะทำ inversion ได้ดีนะครับอันดับแรกที่ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่คอก็ มี exercise หนึ่งที่ผมชอบทำช่วงแรกนะครับก็คือการทำเกี่ยวกับเรื่อง ช่วงล่างของเรานะครับ เรื่องอาจจะเป็นเรื่องกระดูกเชิงกรานของเราการ hip movement ออกมาเป็นยังไงนะครับอาจจะเริ่มจากเราทำนั่งยองๆอย่างนี้นะครับ เป็นการทำ stretching นะครับผม นั่งยองๆนะฮะ ใช้ข้อศอกดันออกมานะครับ ใช่เป็นท่า stretching ทำสักประมาณ 30 วิก็ได้นะครับ ฝึก stretch ไป นะครับผม หลังจากทำอย่างนี้แล้วนะครับ เอาข้างในก็หมุน ลงมาแตะพื้นนะครับทำอีกด้านหนึ่งนะ มันจะเป็นการฝึกตัว ด้านล่างของเรานะครับผม โอเค หลังที่จากตรงนี้รู้สึกว่าช่วงเอวเราดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เรามาทำเป็นที่ผมเรียกว่า S-sit นะครับ หรือเราจะเรียกว่าเป็นการนั่งท่าทำพับเพียบก็ได้ครับ ก็ทำ stretching ของเราไป เปลี่ยนอีกด้านหนึ่งนะครับผม ไปได้นะครับ ไปอีกด้านหนึ่ง โอเค ดันเอวขึ้นมาครับ การทำ exercise พวกนี้มันจะทำให้แกนกลางของลำตัวของเราแข็งแรงขึ้นหมดเลยนะฮะ เป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งหรือพวกเพิ่มการเคลื่อนไหวในช่วงด้านล่างกับช่วง เอวแล้วก็แกนกลางของลำตัวนะครับ โอเค หลังจากที่ เรารู้สึก warm ในช่วงด้านล่างเราเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ เรามาทำ stretching neck นะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำแบบ upside down นะฮะ คือถ้าเกิดเราไปไม่ได้ทำ stretching ที่ถูกต้องมันจะมีโอกาสบาดเจ็บได้นะครับ ก็เป็นท่าเบสิกทั่วไปนะครับ เก็บคางเข้ามาติดตรงหน้าอกเรานะฮะ ดันขึ้นนะ ลง ดันขึ้นนะครับ stretching ฝั่งซ้าย stretching ฝั่งขวา ดึงครับผม เรามาเข้า inversion นะครับ หลังจากที่เราทำท่า warm up ไปแล้วนะครับ จากท่อนบน ตอนนี้เรามา warm up ในส่วนท่อนล่างนะครับ อันแรกสุดเลยมันเป็นท่า warm up ที่คนที่เล่น BJJ ทั่วไปทำอยู่แล้วนะครับ ก็คือผมเรียกว่า knee rocking นะครับ ก็ ใช้ในการกอดเข่านะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมทำด้านข้างให้ดูนะครับ เป็นการกลิ้งไปมาด้านหน้าด้านหลังนะครับ ฝึกให้คุ้นชินนะครับ ในจังหวะนี้ก็คือเราจะต้อง ภาษาคือ contract ไอตัวกล้ามเนื้อแกนกลางของเราให้มันแบบให้มันบีบเป็นลูกบอลกลมๆนะครับ ใช้ในการกลิ้งหน้ากลิ้งหลังนะฮะ ฝึกให้มันคุ้นชินนะครับผม นะครับหลังจาก step นี้เราทำคล่องแล้วนะครับ เราอาจจะทำ ตามระยะเวลาของตัวเองนะครับจะเป็น 1 นาทีก็ได้ครับผมแล้วก็ทำ stretching ของตัวเองไปเรื่อยๆนะฮะ หลังจากนั้นก็คือเราจะเข้าไปที่ท่าที่ผมเรียก Teeter totter นะครับ Teeter totter ก็เป็นเหมือนท่าที่เด็กที่เรามีบ้านใครมีลูกนะครับก็ baby ก็คือการยกเท้าแล้วก็เหวี่ยงขึ้นมานะครับผมวิธีการก็เริ่มจากการว่าเราเอาตัวขาตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมยกขาขึ้นมาตรงๆนะครับหลังจากนั้นตอนที่เหวี่ยงขึ้นมาเนี่ยในขณะเดียวกันเราต้องเกร็งกล้ามเนื้อคอแล้วก็ดันตัวขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นท่าที่จริงๆของทางทีม Pedro Sauer เอามาใช้ในการ warm up ตอนescape ในตัวเรื่องของ arm bar ต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับ ฝึกมันเป็นการฝึกเรื่อง core muscle ที่ดีนะครับ ผมทำสัก 5 ครั้งนะ 5 4 3 หนีบเข่ายกขึ้นนะครับ ไม่ยกเอวขึ้นนะครับ เพราะเราก็เบี่ยงขึ้น 2 1 แล้วก็0นะครับ คราวนี้ท่าต่อไปเป็นท่าผมเรียกว่า Happy baby นะครับ Happy baby ก็เป็นการยกเท้าขึ้นนะครับ แล้วก็มือจับไอ้ตรงปลายเท้าของเรานะครับ ก็ทำไมเรียก Happy baby <laughs> จริงๆผมก็ไม่แน่ใจที่มาของชื่อนะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดบ้านใครมีลูกเขาจะเห็นเด็กเขาชอบยกขาขึ้นมาใช่แล้วมือจับนะครับ ก็อาจจะ ที่มาจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม แล้วก็มันเป็นเอาไว้ใช้สำหรับในการสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางของเราที่ค่อนข้างดีนะฮะ เราเริ่มจากปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจับขาเราไว้นะครับ stretch นิดนึงนะครับผม แล้วหลังจากนั้นได้เราก็เริ่มแบบยกเอวขึ้นนะฮะ ยังไม่ต้องถึงแบบโยนขาไปข้างหลังนะครับ ทำ10ทีนะครับ 9อ๋อทำ5ทีก่อนครับ 4 3 2 1 0นะครับ โอเค หลังจาก step นี้ต่อไปนะครับ เราเริ่ม มาดูวิธีการยกขาขึ้นนะครับ ยกขาขึ้นเป็น step จากเราที่เมื่อกี้เราเริ่มจากช่วงล่างเราใช่ไหมฮะ เราก็ขึ้นมาด้านบนก็คือเป็นเรื่องด้านคอนะครับ แล้วก็คราวนี้เป็นการยกขาเพราะมันจะเป็นกล้ามเนื้อท้องไอ้ก้อนที่มันอยู่ตรงด้านล่างของเรานะครับ ก้อน7ก้อน8นะครับ ก็เป็นการทำ leg raise ทั่วไปนะครับ มันเป็นการยก leg raise นะฮะ ถ้าเกิดใครมีกำแพงก็สามารถใช้กับกำแพงได้ ให้มันแตะกำแพงแล้วก็เด้งกลับนะครับ 5 ทีนะครับ 3 2 1 โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำเป็น circle นะครับ ฝึก control นะครับ ฝึกทำไม่ช้า อีกอันหนึ่งนะครับ จะได้เห็น โอเค หลังจากที่เรา warm up ตรงนี้มาได้แล้วนะครับ เราก็เริ่มทำ stacking ตัวเราเองนะครับ stacking ตัวเราเอง ผม แล้วแต่ แต่ละคนเลยนะครับ เราไม่ต้องรีบทำมากเกินไปนะครับ ถ้าสมมติกลัวในเรื่องของบาดเจ็บนะฮะ เราค่อยๆทำขึ้นมารู้จักการเลี้ยงน้ำหนักหรือ แรงกดที่ลงมาที่ต้นคอของเรานะครับ เราเริ่มจากการนอนอยู่ตรงพื้นใช่ไหมฮะเมื่อกี้เราฝึกการทำ leg raise มาแล้วเรามาใช้ประโยชน์นะครับผม เริ่มแบบขึ้นมา อาจจะอยู่ที่ 90 องศานี้ก็ได้นะฮะ เริ่มโค้งมานิดนึง เริ่มมีความเป็นตัว V นะครับ เราก็เริ่มกลับไปนะฮะ 90 ลงมามุมแค่ 45 นะครับ กลับเข้ามา 90 เฉียงขึ้นมาได้นิดนึง ตอนนี้หลังจากที่เริ่มทำคล่องมากขึ้นแล้วนะครับ ก็อาจจะใช้มือดันเป็นการช่วยดันขาขึ้นมาหน่อยนะฮะ ตัวนี้ที่หลายๆคนอาจจะทำผิดนะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้หายใจออกนะครับ เพราะอากาศมันอยู่เข้าไปในปอดเนี่ย มันจะทำให้เหมือนอากาศมันกดที่หน้าอกตัวเองนะครับ เราพยายามหายใจออกด้วยนะครับเป่าลมออกจากปาก เพื่อให้มันขึ้นมาข้างบนสุดนะครับ เริ่มมีการ invert ได้ เก็บคอนะครับผม เอาเอวลงนะฮะ เข้ามาดันออกไป ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ พอเริ่มทำได้นะครับ เริ่มพยายามเดินไปทางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เหมือนกับเราทำ backward roll นะฮะ เดินไปฝั่งหนึ่ง กลับมานะครับ หลังจากตรงนี้ถ้า โอเคเรากลับมายืดคอนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้เรากดแรงน้ำหนักมาซ้ายขวา อยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากที่เราทำตรงนี้ได้นะครับเราก็เริ่มมีความคล่องตัวมากขึ้นครับขึ้นอยู่กับการพัฒนาการของแต่ละคนนะครับเราก็ฝึกให้มีความคล่องตัวรู้จักการเลี้ยงน้ำหนักให้ core muscle เราแข็งแรงมากขึ้นนะครับเราไม่ทำมากเกินไปนะครับทำมากเกินไปอาจจะมีการบาดเจ็บเกิดที่คอได้นะครับ หลังจากที่เราเริ่มทำตรงนี้ได้ปุ๊บ เรามาฝึกการทำที่เราเรียกว่า Granby roll นะครับ Granby roll ก็คือในแง่ของคนที่เล่นจริงคนที่เล่น wrestling แหละแต่คุณเคยอยู่ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันเป็นการกลิ้งด้านข้างนะครับ ซึ่งกลิ้งด้านข้างเอาไว้สำหรับในการหนีคู่ต่อสู้ที่เขาเข้ามาใกล้เรา หรือเราเปลี่ยนจาก position หนึ่งไปอีก position หนึ่งนะครับผม ตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติเราจะทำตัวคนเดียวนะฮะ เราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับเราเริ่มจาก นะครับมืออาจจะอยู่ระหว่างขาหรือเราอยู่ด้านหลังอย่างนี้ก็ได้นะฮะ นะครับเราเริ่มทำจาก Solo Drill ก่อนนะครับ มันจะมีส่วนที่2นะครับที่เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำคลิปอีกอันหนึ่งก็คือจะโชว์ว่าถ้าเกิดสมมติเราใช้กำแพงเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้เพื่อความง่ายระดับหนึ่งก่อนนะครับ เราพยายามกลิ้งข้างๆ upside down โดยการที่เราใช้มือช่วยนะครับหมายความว่าตอนที่เราอยู่ข้างหลังนี่ฮะเราเริ่มจากปุ๊บผมจะกลิ้งจากฝั่งซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ไปฝั่งขวาตรงนู้นนะครับ เราเริ่มจากปุ๊บขาลงกับพื้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ลงมาปุ๊บ อาจจะใช้มือดันนิดนึงหายใจออกนะครับ ใช้มือดันเลี้ยงตัวเราเองนะครับ เพื่อเรากลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขึ้น พยายามหายใจเข้าหายใจออกให้เป็นปกตินะครับ ถ้าเกิดใครเล่นโยคะก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับ เอามาปรับใช้ อันนี้จะมีความเป็น sport specific ระดับหนึ่งนะครับ เปลี่ยนขึ้นมาปุ๊บอีกทีหนึ่งนะ กลับนะครับ โอเค หลังจากที่ตรงนี้ทำคล่องแล้ว เมื่อกี้มืออยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนมืออยู่ตรงระหว่างขาตรงนี้บ้างนะครับ ถ้าเกิดใครเริ่มทำคล่องอาจจะไม่ได้ใช้มือช่วยเลยก็ได้ เอาแค่แบบ เอามือจับมือตัวเองกันเนี่ยครับ ไม่จำเป็นเราต้องใช้ดันกับพื้นนะฮะ แล้วก็กลิ้งไปข้างๆนะครับ ใช้แรงเหวี่ยงของเราใช้ core muscle ที่เรามีอยู่ในการเกร็งกล้ามเนื้อท้องรักษา มุมของขากับลำตัวด้านบนของเรานะครับ แล้วเรากลิ้งกลับหัวนะครับ จับที่ต้นขาอย่างนี้ก็ได้นะหรือจับอย่างนี้ก็ได้ กลิ้งไป โอเค ทำอย่างนี้สัก 3-4 ครั้งครับ ฝึกกลิ้งไปกลิ้งมาก่อนนะครับ ก็มีประโยชน์มากสำหรับคนที่เล่นท่าที่ upside down Berimbolo นะครับ สปินไปด้านหลัง หรือคนจะเล่นเป็นพวก Kiss of Dragon ที่มันหมุนไประหว่างขานะครับ เอาสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ หลังจากที่ทำสเต็ปแบบฝึก Granby Roll ไปมาซ้ายขวาได้นะฮะ เรามาทำเป็นการทำ Granby Roll เหมือนกันนะครับ แต่มันเป็น4มุมนะฮะ ก็เราเริ่มจากการท่าคุกเข่าใช่ไหม ปกติแล้วถ้าเกิดสมมติคนที่เรา forward roll เนี่ยมันจะ forward roll ไปข้างหน้าแล้วเรากลิ้งแล้วเราก็ยังหันหน้าไปข้างหน้าใช่ไหมครับ การที่เราทำ Granby roll เนี่ยมันเป็นสีหน้าหมายความว่าสมมติผมกลิ้งไป ผมจะมองไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วมันค่อยๆเก็บไปมุมไปเรื่อยๆ หมายความว่า โอเค เราเริ่มจากการ ทำ กลิ้งโดยใช้หัวไหล่ขวานะครับ มันจะไต่จากหัวไหล่ขวาขึ้นไปหัวไหล่ซ้ายนะฮะ ลงมาปุ๊บ พอหัวไหล่ขวานะครับ เราจะเดินไปทางซ้ายนี่ใช่ไหม ตอนนี้เราเข้า Granby roll แล้ว เราก็จะกลับมาเป็นหน้าฝั่งนี้แทนนะฮะ เมื่อกี้เรากลิ้งจากหัวไหล่ขวานะครับ ตอนนี้เราก่อนหน้านี้เราหันหน้าเข้าหากล้อง ตอนนี้เราหันข้างเข้าหากล้องนะครับ คราวนี้ผมทำเหมือนเดิมนะครับ ให้มันครบรอบนะฮะ ผมจะทำกลิ้งหัวไหล่ขวาเหมือนเดิมนะครับ เดินนะครับทำ upside down อีกทีหนึ่งครับ อีกรอบครับ โอเค อันนี้ครบหนึ่งรอบนะครับ สี่ด้าน ผมจะทำฝั่งซ้ายเร็วๆนะครับ อันนี้เป็นการทำ Granby roll 4 มุมนะครับผมแต่ละคนถ้าเกิดมีความชำนาญมากขึ้น สามารถแบ่งย่อยเข้าไปเล่นเองได้ครับ จะเป็นแบบ 4 มุมก็ได้ จะทำเป็น 8 แฉกแบบแยกย่อยไปก็ได้นะครับ เอามาใช้ปนกันนะฮะ การทำข้อนี้จริงๆ มันจะเป็นการทำ conditioning ด้วยนะครับ คือทำให้กล้ามเนื้อท้องเราดีก็ พอเล่นสักพักก็มีการ stretch ท้องนี้ก็ช่วยนะครับ กลับไปเหมือนเดิม มี drill สุดท้ายหลังจากที่เราทำพวกนี้คล่องแล้ว เราอยากให้เอาไปฝึกรวมกับ shrimping ที่เป็นท่ามาตรฐานของจะเป็นยูโดก็ตามจะเป็นจิวยิตสูก็แล้วแต่นะฮะก็เอามาใช้นะครับ ก็ปกติแล้วตอนที่เราทำ shrimping นะฮะ อยู่กับที่นะครับนี่ทุกคน น่าจะคุ้นเคยอยู่นะครับ แต่เราสามารถเอามารวม upside down ได้นะครับ ตอนนี้เราทำ shrimping ปุ๊บ ตัวไปทางซ้ายใช่ไหมฮะ มีการเปลี่ยนขานิดนึงนะครับ ขึ้นมา upside down นะครับ กลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ shrimping ปุ๊บ upside down ลงกลับมานะครับ shrimping ปุ๊บ upside down Shrimping upside down ประมาณนี้ ก็ เป็นท่า warm up ที่ดีนะครับ เราจะทำสักก่อนที่เราจะซ้อมก็ได้ทำ conditioning ที่บ้านก็ได้ หรือหลังจากซ้อมก็ได้เป็นการทำ stretching หรือทำเป็นคล้ายๆ cool down ก็ได้นะครับ มันจะเป็นท่าที่มีความผสมผสานกันเราฝึกการเคลื่อนที่ movement แล้วก็ทำเรื่องของ conditioning เป็นในตัวนะครับจะใช้เวลาสักประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาโชว์ว่าถ้าเกิดเราใช้คู่กับกำแพงแล้วเรามีการ spin ให้มันเร็วขึ้นเนี่ย เราไปใช้ในการ ในแง่ของกีฬาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ